บูชาพระรัตนตรัยและกราบพระรัตนตรัย อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ขอขมาพระรัตนตรัย วันทามิพุทธัง สัพพเมโทสังขมัทเมพันเต วันทามิธัมมัง สัพพเมโทสังขมัทเมพันเต วันทามิสังฆัง สัพพเมโทสังขมัทเมพันเต นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ศีลห้า ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ถวายพรพระ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยติทังจัตตาริปุริสยุคาริอัฏฐปุริสบุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกาลนิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกสาติ บทพุทธชัยมงคลคาถา พาหุงสหัสสมทิมินมิตสาวุทันตัง ครีเมขลังอุทิตโคระสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเลกมภิยุตชิตสัพพรติง โครัมปนาลวกมัคขมทัตทยัคขัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิริงขชวรังอติมันตภูตัง ทาวกิจักกมัสนีวสุธารุนันตัง เมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุขิตตขัดขมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปทังคุริมารวันตัง อิทธีพิสังคตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกัทธมุทลังอิวะคัมภีนิยา จินจายทุกทวจนังชยกายมัชเฉ สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจกวาทเกตุง วาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชขังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโต อิทธูปเถสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขหทิฐิพุชเคนะสุทัตถหัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติมิธิภกาพิธานัง ญาณคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัตถคถาโย วาจโนทินทิเนสระเตมตันที หิตวานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิ โมกขังสุขังอธิคเมยยนโรสปัญโย บทชัยปริตร มหาการุณิโกนาโถ หิตายะสัพพปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัพโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักกยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานัง อคัปปโตปโมทติ สุนัขขตังสุมังคลัง สุปภาตัง สุหุตถิตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพรัมมจาริสุ ปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินัง ปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินา ปทาคินานิกัตวานะละพันตัตเถปทาคิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต บทกรณียเมตตาสุตังแบบย่อ เมตตัญจะสัพพโลกัสมิง มานะสัมภาวะเยอปริมาณัง อุทธังอโถจะติริยัญจะอสัมภาทัง อเวรังอสัปปตังตินถันจรัง นิสินโนวาสยาโนวา ยาวตัสสะวิคตมิโท เอตังสติงอติเถยะพรัมมเมตังวิหารังอิทัมหุ ทิฏฐิมจะอนุปคัมมสีละวาทัสเนนะสัมปันโน กาเมสุวิเนยยะเคทัง นะหิชตุคัมภเสยยังปุณเรตีติ บทพระคาถาเงินล้าน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโย พุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปรายันติ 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 พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ บทพระคาถามหาจักรพรรดิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูนะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธนะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ คาถาบูชาเสด็จพ่อรอห้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิมินาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พระสยามินโทวโรอิติ พุทธสังมิอิติอรหัง สหัสกายังวรังพุทโธ นะโมพุทธายะ มาสีสะมานัง แผ่เมตตาให้ตัวเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโคโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนีโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ อธิษฐานอโหสิกรรม กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัจจิจจะกัมมัง อสัจจิจจะกัมมัง ขมันตุเม โอโหสิกัมมัง ภวตุเม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม กรรมใดที่ข้าพเจ้าทำแก่ผู้ใดไว้ในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวร จงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมกันต่อไปเลย แม้แต่กรรมที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าไว้ก็ตาม ข้าพเจ้าก็ขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมกันต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้า บุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติของข้าพเจ้า และผู้มีอุปการะคุณแก่ข้าพเจ้า จงมีความสุขความเจริญ ประสบแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ แผ่ส่วนกุศล อิทังโนญาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุญาตโย ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ถึงคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน มีพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่ นางพระแม่ธรณี พระเพลิง พระพาย พระแม่โพสพ พระแม่คงคา ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลาย เปรตอสุรกายทั้งหลาย ที่ได้รับความทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ที่อยู่ในความสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงได้รับการอนุโมทนาในกุศลผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วในวันนี้ จงทุกคนทุกตนเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ